สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการสยามนี้มีเรื่องเล่า อย่างที่ผมได้ลงบอกไปในเพจเมื่อวานนี้ว่าเราจะคุยเกี่ยวกับวรรณคดีแห่งชาติ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับมาชุดขาวก็เป็นที่แน่นอนนะ เราจะคุยเกี่ยวข้องในเรื่องของ ลิลิตพระลอครับ ผมว่า ผมได้มีเคยฟังผู้ที่ เอาเรื่องของวรรณคดี ใน เรื่องต่างๆมาหยิบยกมาคุยให้ฟัง ใน YouTube นะครับ ผมว่าบางทีก็คุยกันเร็วไปนิดหนึ่ง ทำให้ ขาดเรียกว่า ความสำคัญ ในเรื่องของวรรณคดีไป เหตุผลเนื่องจากว่าวรรณคดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ เรียกว่ามีมาแต่โบราณแล้วนะ แล้วก็ผ่าน เรียกว่ามือวรรณกรรมเก่งๆมาหลายท่าน นะมาตั้งแต่ยุคโบราณ นะแล้วก็ แต่ละท่านเนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์ก็มี เป็นยอดกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หรือตั้งแต่คนดีศรีอยุธยาแล้วก็ตามที ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะคุยในส่วนของวรรณคดีเนี่ยควรให้เกียรติที่เราจะคุย กันให้มันลงรายละเอียดให้ลึกนิดหนึ่ง แล้วก็เวลาเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย เหมือนกับสวดมนต์นะครับ สวดเร็วๆบางทีมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง ก็ เช่นเดียวกันนะการเล่าเรื่องมันก็ต้องให้มันมีจังหวะทำนองนะครับให้มัน รู้สึกว่าน่าติดตามแต่บางทีพูดเร็วเกินไป คนฟังก็อาจจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคุยกันถึงเรื่องของวรรณคดีสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมขอให้เวลากันนิดหนึ่งถ้าเรื่องบางอย่างเราจะ speed ได้เราจะ speed แต่เรื่องบางอย่างถ้า ไม่ speed ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันเห็นทั้งอรรถรสหรือเนื้อแท้ของวรรณคดีเนี่ยผมก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดครับ พูดกันถึงลิลิตพระลอเลย ก็ต้องว่ากันที่ต้นตอของลิลิตพระลอก่อนว่ามาจากไหน มีมาหลายกระแสครับบางคนก็ว่ามาตั้งแต่สมัย เอ่อ เรียกว่าต้นกรุงศรีอยุธยา เพราะว่ามีการแต่งลิลิตเกิดขึ้นในขนาดนั้นนะอย่างเช่นลิลิตองค์การแช่งน้ำเออ ก็คือการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาเนี่ยแหละครับแต่ว่า เขาจะมีคำสาปแช่งลงไปในน้ำว่าใครที่ผิดต่อ พระมหากษัตริย์ผิดต่อแผ่นดินนะผิดต่อปวงประชาชนเนี่ยจะต้อง ได้รับ เรียกว่า โทษแห่งฟ้าดินนะโดยว่ากันอย่างนี้นะครับ ไม่พ้นในสามวัน ไม่ทันในสามเดือนแล้วก็ไม่เคลื่อนในสามปีเห็นไหมฮะอันนี้แต่ว่าเวลาเป็นลิลิตเนี่ยจะแต่งกันไล่ยาวไป อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งว่ามาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะตอนนั้นเนี่ยยุคกวีทองเลยเกิดขึ้น แต่ว่าก็มีผู้ที่ตั้งข้อสังเกตว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า ผู้ที่ รจนาหนังสือจินดามณีไว้ก็คือพระโหราธิบดีเนี่ยยังได้ยกเอาคำโคลงสี่สุภาพซึ่งถือว่าเป็นแม่บทของ การแต่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยเอามาไว้ที่หนังสือจินดามณีด้วยแสดงว่าน่าจะมีมาก่อนเห็นไหม ไม่น่าจะใช่อีกไง แล้วก็ ผมต้องบอกว่ามาจนถึงยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มี ก็มีพูดในลักษณะนี้เช่นเดียวกันว่า หรือว่าจะอยู่ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะแต่บางคนก็ให้ข้อมูลว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าอยุธยาเนี่ยขึ้นไปรบกับเชียงใหม่ก็อยู่ในช่วงของสมัยพระชัยราชาธิราชซึ่งไปกอบพระกุฎเมืองแก้วที่วัดโมลีโลกเห็นไหมอันนี้คือรายละเอียด ซึ่งไม่ควรจะตกนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องนี้เนี่ยวรรณคดีสโมสรที่เกิดขึ้นในยุคล้นเกล้ารัชกาลที่หกนะครับได้ เรียกว่าให้รางวัลกันเลยทีเดียวว่าเป็นสุดยอดแห่งลิลิตนะก็คือ เขาเรียกว่า มีการจัดลำดับไว้นะในส่วนของวรรณคดีซึ่ง มีในการประพันธ์ที่หลากหลายแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับถ้าจะพูดถึงลิลิตต้องเป็นลิลิตพระลอเท่านั้นจริงๆลิลิตก็มีเยอะนะครับอย่างเช่นลิลิตตะเลงพ่ายลิลิต ยวนพ่ายอาจต่ออาจเข้าลุกอุดต่ออุดเข้าล้ากล้าต่อกล้าชิงบันกันต่อกันชิงยืน ปืนจะยืนจริงยันกุนทันต่างตอบโต้โอ้โหนี่ก็เป็นลิลิตเหมือนกันแต่ว่าเป็นแต่งร่ายยาวลิลิตจะเป็นร่ายยาวอย่างที่ผมได้พูดไปบวกกับโคลงสี่สุภาพอันใดย้ำแก้มแม่มองหมาย ยุงเหลือบเหลือลิ้นพายรอบย่ำผิวชนแตกกระจายยังยาก ใครอาจจะให้ช้ำชอกเนื้อเหลี่ยมสงวนอันนี้ก็เป็นโคลงสี่สุภาพที่ไล่ให้ฟังนะครับ อันนี้ว่า ของ ของลิลิตพระลอเนี่ยนะก็บอกว่าในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าอันนี้ก็คือว่าวรรณคดีสโมสรได้จัดให้เป็นยอดแห่งลิลิต แต่ก็มีนักวิพากษ์วิจารณ์วรรณคดีอีกนะว่า แหมเป็นวรรณคดีที่มอมเมาทางด้านโลกียะ ก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าว่าเป็นภาษาที่สวย ถ้าจะพูดถึงการบรรยายใน ในบทของมหัศจรรย์แล้วเนี่ยก็ถือว่าน่ามหัศจรรย์จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราจะพูดว่าโดยสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปจะบอกบอกว่าลิลิตพระลอเนี่ย ทำให้เกิดการมอมเมาทางโลกีเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้ เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันยิ่งกว่าเยอะกว่าเยอะนะครับแต่ว่า อันนี้คือเรื่องที่พูดกันมาสมัยเมื่อเป็นร้อยปีมาแล้ว ก็เรียกว่า ถ้าจะเป็นวรรณกรรมก็มีความ ก็เรียกว่า วาบหวาม ในวรรณกรรมพอสมควร อีกทั้งยังใช้ภาษาที่ค่อนข้างจะสวยมากนะสละสลวย แล้วก็การแต่งคำประพันธ์ก็ถือว่า เป็นสุดยอด เดี๋ยวผมยกมาบางข้อบางตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ใดๆในโลกล้วนอนิจจังคงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้ คือเงาติดตามตัวตั้งติดตึงแน่นอยู่นา ตามแต่บุญบาปแล้วก่อเกื้อรักษา ฟังดีๆนะครับ นอกจากจะเป็นการแต่งที่สละสลวยไพเราะแล้วเนี่ย ยังแฝงด้วยคติธรรมเข้าไปด้วยอย่างที่ผมได้พูดให้ฟังนี่แหละนะ และยังมีอีกครับ อย่างเช่น ร้อยชู้หรือจะสู้เนื้อเมียตน แม่แลพันลือดลแม่ได้ ทรงครรภ์คลอดเป็นคนหรือง่ายแลนา เลี้ยงยากนักเท้าไท้ ทิราชผู้มีคุณ อันนี้ ก็พูดชัดเจนอีกว่า ร้อยชู้หรือจะสู้เมียตัวเอง เมียตัวเองเนี่ยพันคนก็สู้แม่หนึ่งคนไม่ได้เห็นไหมเพราะว่าแม่นี่เป็นผู้ที่เลี้ยงดูมา ดังนั้นแล้วผมว่าลิลิตพระลอเนี่ยนอกจากจะเป็นลักษณะของวรรณคดี อย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่ามันวาบหวาม หรือ มอมเมาในทางโลกีเนี่ยอันนี้ก็มองไปในมุมของเขา แต่ในส่วนของผมมุมของผมผมมองว่า มีคติธรรมคติพจน์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายตลอดทั้งเรื่องนะครับ เพราะงั้นเราเริ่มกันเลยครับ มีเมืองสองเมืองเนี่ยไม่ถูกกันนะ เรียกว่าลบกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะ แล้วก็เมืองแมนสวงเนี่ยไปลบเอาชนะเมืองสอง แล้วก็ฆ่ากษัตริย์เมืองสองตายนะ แล้วก็ในใน วรรณคดีเนี่ยยังกล่าวว่า จริงแล้วเมืองสองเมืองนี้เนี่ย เมืองหนึ่งก็เป็นเมืองใหญ่ต้องการจะไปกินเมืองเล็กให้ได้ แต่ว่า เนื่องจากว่ามีการต่อสู้กันอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังก็ทำให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น ผ่านมาในยุคของลูกนะฮะ กษัตริย์ของเมืองสองเนี่ยนะฮะ ก็มีลูกเป็นลูกสาวสองท่านนะพระเพื่องพระแพรในขณะที่กษัตริย์ของเมืองแมนสวงเนี่ยนะฮะก็มีลูกชื่อพระลอ ที่ผมบอกว่าพระลอเนี่ยหล่อที่สุดในยุคสมัยเลยนะผมต้องยอมรับว่า ไม่มีวรรณกรรมอันไหนที่จะเกี่ยวกับการยอยศเลย ที่ออกมาค่อนข้างจะเด่นชัด เอ๊ะไม่มีคำว่ายอยศพระอภัยก็ไม่มีนะ ยอยศพระรามก็ไม่ออกมาชัดเจน แต่ยอยศพระลอเนี่ย เป็นเพลงเลยนะ แล้วก็ ศิลปินแห่งชาตินะอย่าง ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ท่านชินกรไกรลาศก็ร้องได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง เพลงนี้ผมเคยหัดร้องอยู่นานนะ แต่ก็ร้องไม่ได้สักที เพราะว่า ร้องยากติดเอื้อนเยอะนะ ลอยลูกอิน ย ดฟ้า มาองค์ในลา แรงให้ คน ชม ประมาณนี้ครับโอ้โห นะ ก็ความความหล่อเนี่ยของพระลอขนาดที่เรียกว่า ทั้งแต่งกลบ้างละทั้งเขียนเป็นบทประพันธ์บ้างละทั้งเอาไปร้องเป็นเพลงบ้างละ จนกระทั่งดังไปถึงเมืองสองเมืองสองก็พระเพื่อนพระแพงก็อยากรู้โอ้ยชายใดหนอมันหล่อขนาดนี้นะ ก็ยังพูดคุยกับพี่เลี้ยงนะคือเลื่อนเอ่อเลื่อนกับโลยนะลื่นกับโลยว่า เนี่ย เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยอันนี้ก็คือทางพี่เลี้ยงถามเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่านะถามกับพระเพื่อนพระแพงเพื่อนพระแพงก็รู้อยู่แล้ว นะ สองพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้างอย่าได้ทำเผื่อนะ ก็บอกว่าก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าเขายอยศใครเพราะว่าแหมขนาดดังมาขนาดนี้ก็อยากเห็นนะ อันนี้ด้วยความที่ใจเนี่ยอยากจะได้พระลอ มาเป็นแฟนน่ะเพราะว่า จิตปฏิพัทธ์กันเลยทีเดียวความหล่อเนี่ยนะ ทำยังไงดี ทางพระพี่เลี้ยงนะลื่นกระโลยนี่ก็วางแผนให้ว่าเดี๋ยวเรา เอ่อทำทำการ แต่งกลบ้างขับกลบ้างแล้วก็ให้ คนร้องเพลงเนี่ยไปร้องที่เมืองแมนสวงบ้างก็ได้ว่าเนี่ยที่เนี่ยก็มีสาวงามเหมือนกันนะนะแล้วก็สาวงามเนี่ยก็คือสาวงามที่ชื่อเพื่อนกับแพงนะ เราจะได้เหมือนกับว่าแหมเขาชมมาหล่อเราก็ต้องชมว่าสวยไปอย่างนี้ใช่ไหม ก็กลายเป็นว่าเสียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันนี้ก็ไม่ได้แค่พระลออย่างเดียวนะก็พระเพื่อนพระแพงไปด้วย อันนี้เมื่อไปถึงที่ได้ยินนะก็รู้สึกโอ้ อยากเห็นหน้าเหมือนกันนะแต่ว่า พระลอเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วการที่จะทำอะไรผิดศีลผิดธรรมก็คงไม่ใช่นอกจากว่าจะโดนของกันจริงๆคราวนี้ด้วยความที่อยากจะเห็นพระลออยากจะได้พระลอ มาเป็นสามีอะว่ากันตรงๆนะจะทำยังไงดี ก็เลยต้องไปใช้ เอ่อเรียกว่าวิชาไสยเวทวิชาดำๆนะในป่า ก็รื่นกะโลยเนี่ยแหละก็เป็นคนไปหาปู่เจ้าสมิงพราย ว่าช่วยทำเสน่ห์ให้หน่อย ปู่เจ้าสมิงพรายนี่ก็ ตอนแรกจะไม่ทำให้อะเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกต้องทำตามลองของธรรมเพราะว่าพระลอก็มีภรรยาอยู่แล้ว มีมเหสีมีชายาอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อตรวจเอาด้วย ฌานของตนเองนั่งสมาธิเห็นว่า มันเป็นคู่กันมาน่ะ ก็ต้องมาชดใช้กันก็เลย ยอมทำ ก็เรียกว่าส่งมนต์ดำไป พระลอที่เจอมนต์ดำเข้าไปนะก็รู้สึกกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดถึงแต่ว่านางสองคนเนี้ยอยากจะได้เห็นหน้า แม่เนี่ยนะแม่พระลอเนี่ยดูพระลอออกเลยว่าพระลอเนี่ยเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับ ลูกที่คนเดิมว่ารู้สึก ข้าวก็ไม่ยอมกินโดยแต่นั่งเหม่อลอยมองไปทางเมืองสองมันเกิด ต้องมนแน่ๆเลย ครั้งนี้ก็เลยให้คนมาแก้ ก็แก้แล้วก็หาย พอแก้หายทางปู่เจ้าสมิงพรายก็รู้ว่าแก้อ่าส่งไปใหม่ ใช่ไหมอันนี้ก็แก้อีกส่งไปใหม่โอ้หลายรอบครับก็เรียกว่า ต่อสู้กันระหว่างธรรมะกับอาธรรมเลย จนท้ายที่สุดนี่ก็เรียกว่าต้องเอาของแรงที่สุดแล้วนะ ก็เลยปลุกผีขึ้นมาทั้งป่าเลยทั้งป่าช้าเลยป่าช้าชัดเลยแล้วก็ส่งไป ยังเมืองของพระลอ คราวนี้ จะได้ไม่มีอะไรแบบคุ้มกันพระลอได้คราวนี้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองของแต่ละเมืองนั้นก็มีก็ต่างต่อสู้กันอย่าง สุดฤทธิ์สุดเดชในคืนวันนั้นนะคืนที่วันที่พระลอจะโดนของแรงๆเข้าเนี่ย ก็กลายเป็นว่าทางด้านของ เมืองแมนสวงเนี่ยต่อสู้กันสุดกำลังสามารถนะระหว่าง ธรรมะกับอาธรรม เหมือนนิยายที่ผมเขียนเลยครับอันหนึ่งอวตาร อันเนี้ยไม่อยากจะเล่าเร็วครับว่าเรื่องสนุกนะก็ถึงว่าตอนนี้ก็ถือเวลาว่า อันนี้เป็นภาคหนึ่งจบไว้แค่นี้ก่อนดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันภาคสองในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังนะครับลิลิตพระลอนะแล้วก็พบกันใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ